มันก็สิตกเพราะฝนหมดไปมัด
มันมาเนี่ย
เอ๊ะมันเดี๋ยวเอาไปเจาะไว้ตั้นทั้งในซะก่อน
มัด
มัดให้เขาจมไป
เอา วัดไปยังของมีไปหาฟังอยู่
เอามันมีน้ำมัดติ นั่นเด้เอามามัดก่อน จับหาเสานั่นน่ะ จับหาเสามานั่นก่อนฝนก็สิตกเพราะฝน
มาไปผมยกเขาไปข้างใน ผมก็
ไว้ทางในมันปลอดภัยไว้ก่อน
ครับแม่นให้เปิดฝนมาหนึ่งไม่ยากเลย
อืม โอ้ยท่านแหงไปละยาย เขาแหงไปละนี่
แรงไปแล้ว
บ่ทันปานใดดอกเว้าเลี้ยงเว้าเลี้ยงกันมัน
เออ
นั่นก็พอดีตากแค่แดดพุ่นละ
อืม แต่ว่าเอาไปทางไหน
เอาไปหันละมันสิเฮีย นั่นนั่นมันจะทับกันมันสิเฮียนั่นน่ะ
เฮ้ยมันเฮียแล้วเหรอ
สิเฮียมันจะเฮียเอ้า
กูเขา
หึ
ยกอันนี้ไปแล้วไปไป ทั้งว่านี่ฝนลอยเจ้าแล่นสองแต่
เอาไว้หันละ เอาไว้หันละ
เอาไปดูดูทีแรกว่าไง
เดี๋ยวสิเอานั่นปอกเอา บ่
พระเดี๋ยวกวางให้หันพระเจ้าตักใส่ถุงเอา
มันมันนั่นบ่ย่อยแห้งดอก
<laughs> จะว่าว่ายังไงมันเหรอ
โอ้ย
ก็ฝนตกมาอีกแล้ว
แม่ของนี่ยังนี่ใส่วะ
เดี๋ยวจะทำอย่างนี้
เออ <laughs> ตั้งฝนตกตั้งกูเขาไปเอาลงไป เอาลงไปโต๊ะมาจับช่วยย่าเร็วๆโต๊ะ ไอ้โต๊ะมาจับช่วยย่าเร็วๆฝนตกนี่ โอ้ยฝนตกทั้งฝนตกทั้งกูเขาวันนี้
เอาเอาละ
ถ้าอยู่มันตกแห้งดอก มาสำไรสำนึงเลยล่ะ
โต๊ะ ดึงเอาดึงโต๊ะ
ดึงคนละสดแล้วดึงสดคนละสด
ดึงไปพี่ เอา เอาดึงเอา โอ้ยเฮียเฮีย
ดึงมาดึงมาเขาล่มเขาล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเข้าร่มเร็วๆ
ดึงมา
ไหวไหม
เขาล่มเลย
อืม เด้ตายแล้วอืม
เออ สุดยอดเลย
อันนี้กรอกใส่ถุงก่อนก็ได้นี่ กรอกใส่ถุงก่อนมันเขาได้ยกหนัก
เอาตังหาละ ย่าละอุ้ยผู้หนึ่งแห่งย่านพงขาด
<laughs>
ถ้าจะว่าเอาสอบปานไม่เปลี่ยนให้อีกสิบสอบเลยขาดถุงเดียวนี่
เออ <laughs>
บ่มันมัน
มึงเหยียบปลาบักร้อยเลย
บ่
นี่กองหนาปูเลย
มันอัน
พุยแล้วตี
มันมันลากกันลากนี่ขาที่เรียนลากผู้ใดปูน
ลากลากปูนมันขาดง่ายตัว
ลากปูนมันขาที่เรียนแล้ว
มัน
ผมเจ็บ
มันอันนั้นมันอันหามันมันหยามันนี่ เศร้าแล้วล่ะทั้งจิตตกทั้งบ่ตกอยู่นี่ล่ะ บาดในซุมนั้นบ่ได้กุดันมันบ่เอาไปหันซะก่อนมันบ่
เออ
บ่กลัวแต่ซุมอยู่ทางนอกซะก่อน
กูอ่อน เอาเลี้ยง คือตาเอกจักแดดค่อยพอดีมุ่นนี่ก็ได้
เออเออเออ
ร่างกูออกจากฝนซื่อ
อืมกูออกจากฝนซื่อๆไอ้กูเขาทั้งฝนกับสิตกเพราะฝน
อืม
ไอ้โตมาตีถุงขยะเร็วๆนี่ มาเร็ว โตขยันมากเลย <laughs> เด็กน้อย โอ้เขาฝนกับสิตกเพราะฝน ได้โคเขา